ช่วงเนี้ยฉันนอนไม่หลับแน่ๆเลยอ่ะ ฉันจะออกไปเดินเล่นกันดีกว่า นึกว่าคุณพี่จะรู้เกินไปเหรอ สงสัยทำไมริมทะเลนั้นถึงจะได้ว่า ฉันไม่ค่อยใจผิดเลย นึกว่าฉันเนี่ย มันจะเป็นแค่ไหนแน่ๆนะคะคุณพี่ นึกว่าคุณพี่จะรู้เกินไป ว่าคุณพี่ไม่รักน้อง ทำไมคุณพี่ถึงทำกับน้องแบบนั้น เพราะว่าคุณพี่เนี่ยไม่เคยรักน้อง ไม่เคยรักเมีย รักแต่ตัวเอง ในเมื่อฉันเห็นต่อหน้าตัวเอง ไม่มีใครมารักน้องอะไรสักนิดเลย นึกว่าคุณพี่จะรู้เกินไป เพราะว่าฉันมันเป็นไปได้ยังไง ว่าคุณพี่เนี่ยไม่เหมาะสำหรับที่นี่เลยเหรอ อืม เออเออเออ เออ เออ
เหมยเหมยให้ไหนลาบูบูตัวไหน
เออ